สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้พามาดูตู้สี่เหลี่ยมบัวใหญ่ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 หลังครับ เป็นของลูกค้าสั่งทำนะครับ นี่ครับ เป็นของลูกค้าที่อยู่อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ ด้านความลึกก็ 55 เซนครับ ความกว้างด้านหน้าก็เมตร 50 ครับ ความสูง 2 เมตรครับ ด้านล่างชั้นล่างมีลูกฟักครับ เป็นบัวทึบนะครับ ขาทึบครับ เนี่ยครับ สองหลังนี่ครับ ฝีมือของช่างอำนาจสาครนะครับ ฝีมือช่างคนเดียวกันครับ ถือโอกาสถ่ายคลิปก่อนที่จะใส่กระจกครับ ถ้าใส่กระจกแล้วถ่ายออกมาจะเป็นเงาครับ เห็นแต่คนถ่ายครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายช่วงนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมครับ แต่ตู้บอกเลยนะครับว่าใส่กระจกใส่กุญแจเรียบร้อยแล้วสวยงามมากครับ แต่มันจะถ่ายรูปมีปัญหา ถ่ายคลิปมีปัญหาเห็นเงาเท่านั้นเองครับ นี่ครับเป็นบัวใหญ่ครับ ลายจีนครับ ชักแนวครับ ขาบานนี่ก็ใช้ไม้หน้า 3 นิ้วเต็มๆเลยนะครับ ด้านข้างด้วยครับ ลูกฟักล่างครับ ทั้งสองหลังเหมือนกันครับ เหมือนกันครับ จะต่างกันอยู่ที่ตรงไหนครับเพื่อนๆครับ ได้สังเกตกันไหมครับ ต่างกันที่เนี่ยครับลวดลายครับ ตัวนี้เป็นลายขีดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นลายจีนครับ ทำจากไม้สักทองครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ฝุ่นจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่กระจกครับ อันตัวนี้ทาสีเสร็จก่อนครับ ตัวที่สองก็ทาสีตามมาครับ นี่ครับ ฝีมือของช่างอำนาจครับ บอกเลยว่าฝีมือเป็นหนึ่งครับ ไม่เป็นรองใครเนี่ยครับ การเข้าปากไม้การเข้าบานต่างๆครับ สวยงามมากครับ ช่างจะทำแบบนี้ได้บอกเลยว่ายากนะครับ หาตัวจับยากเลยครับ ช่างอำนาจเนี่ยครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ การเข้าปากไม้ ปากไม้ปากบัวสวยหมดเลยครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ใครสนใจก็สั่งทำได้นะครับ เพราะว่าตู้ส่วนใหญ่โรงงานต้นสักทำตามสั่งครับ เราไม่มีวางขายหน้าร้านครับ ทำส่งเลยครับ เนี่ยครับด้านในครับ ถ่ายให้ดูด้านใน ทั้งด้านนอกครับ ทาสีนี่ทาทั้งข้างนอกข้างในครับ ทาให้หมดนะครับ ทั้งด้านล่างก็ทาให้ครับ สวยงามมากครับเนี่ยครับ หาตัวจับยากเลยครับ ฝีมือของช่างอำนาจสาครครับ พร้อมที่จะใส่กระจกแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ ตู้สี่เหลี่ยมบัวใหญ่ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมครับ สวัสดีครับ